ผมถามท่านกันแล้วการถามสื่อว่ามีใครที่เคยบอกอนาคตไว้ไหมว่าประเทศชาติจะเดินไปยังไง มีใครจะบอกไปไหมว่าจะมีรถไฟเกิดที่ไหน หรือบอกว่าไอ้เมืองเศรษฐกิจมันจะเกิดยังไงถนนเส้นทางเราจะวาดอนาคตเหล่านี้ไว้ให้ถึงแม้เราจะอยู่ได้ไม่ถึงตรงนั้นเราก็จะต้องวางพื้นฐานเหล่านี้ให้ใครก็ตามที่มาเนี่ยเขาบริหารไปแต่ถึงเมื่อเวลาแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงช่วยไม่ได้ก็เรื่องของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ไปแก้
สวัสดีครับพัชระผู้เจริญภักดีนะฮะเอก คนค้นธรรมครับ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะฮะสืบสาน รักษาต่อยอดครับวันนี้ผมก็ใส่เสื้อสีนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญที่อยู่ตามแนวชายแดน รักษาปราสาทตาเมืองธมไว้เป็นของไทยนะฮะไม่ตกเป็นทาสเขมรทั้งทางใจและความคิด สาปแช่งคนชั่วที่ตกเป็นทาสเขมรทั้งทางใจและความคิดที่อุตริอัปยศอสูนะฮะ ถ้าคิดดีต่อประเทศชาติก็ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง ครับขอบคุณพี่น้องทหารหาญนะฮะขอบคุณแม่ทัพใหญ่พลโทอมฤตบุญสุยานะที่กวาดล้างแรงงานต่างด้าวอย่างจริงใจขอบคุณพี่เลิน รองผู้อำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการนะต้องขออนุญาตเรียกพี่เลินนะครับ ผม เรียกชื่อเดิมนะพี่นะเพราะว่าพี่เป็นทหารเหล่าปืนใหญ่รุ่น27รุ่นเดียวกับแม่ทัพใหญ่พลโทอมฤตทหารเสือพระราชินี หัวหน้าชก.คอแดงครับ มั่นใจฮะแต่วันนี้ เองเนี่ย ผม ต้องให้กำลังใจ หัวหน้าโอนะฮะทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์ หัวหน้าคณะทำงานสุดซอย ท่านเอกนัท พร้อมพังนะฮะ ท่านขิง ท่านพีนะครับเนี่ยครับ Facebook ของท่านโอ เมื่อประมาณ12ชั่วโมงที่แล้ว ตั้งคำถามว่าประเทศไทยคุ้มไหมนะ นี่คนไทยต้องอย่างนี้นะฮะท่านโอเนี่ยท่านตั้งคำถาม ทีมสุดซอยร่วมกับกรมศุลกากรและมูลนิธิบูรณะนิเวศร่วมเปิดตู้สินค้านำเข้าจากอเมริกา ที่ท่าเรือแหลมฉบังสำแดงเป็นเศษอลูมิเนียม แต่เครือข่ายมูลนิธิบูรณะนิเวศที่ต่างประเทศแจ้งว่ามีการนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ กรมศุลกากรสกัดกั้นและเปิดตู้สินค้าจำนวน 6 ตู้ พบเป็นเศษอลูมิเนียมปนเปื้อน แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ประมาณ 118 ตัน จัดเป็นของเสียอันตราย ห้ามนำเข้าเป็นอันขาดนะขีดเส้นใต้นะฮะ ห้ามนำเข้าเป็นอันขาด แล้วมันนำเข้ามาได้ยังไง แล้วมันนำเข้ามากี่ปีกี่ชาติจนกระทั่งท่านโอมาพบเนี่ยนะฮะ กรมโรงงานอุตสาหกรรมแจ้งให้ผลักดันกลับประเทศ ต้นทางภายใน 30 วัน กรมศุลกากรขึ้นกับกระทรวงการคลังนะฮะ ดำเนินคดีบริษัท MSC Group Free Zone จำกัดในฐานะผู้นำเข้า ข้อหาลักลอบ นำเข้าของเสียวัตถุอันตราย ทีมสุดซอยร่วมกับกรมศุลกากรตรวจสอบบริษัท MSC Group Free Zone ตั้งอยู่ที่เขตปลอดอากรอำเภอบ้านบึง ขีดเส้นใต้อีกฮะอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีเห็นไหมครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะฮะ ภายในพื้นที่มีโกดังจำนวน4หลังและกำลังก่อสร้างอีก2โกดัง แต่ละโกดังแบ่งพื้นที่สำหรับทำคลังสินค้าและโรงงานเห็นไหมครับ สอบถามผู้ดูแลแจ้งว่าเนื่องจากเป็นที่ ปลอดอากรจึงให้บริการเป็นที่ลักษณะ คลังพักสินค้าจาก จีนเพื่อรอส่งต่อไปอเมริกา อ้าว อันนี้แหละฮะเราถึงคิดว่ามันไม่รู้จะว่ายังไงบางครั้ง ก็พักสินค้าให้กับมณฑลหนึ่งของจีนเห็นไหม เพื่ออะไรครับ เพื่อส่งต่อไปยังอีกมณฑลหนึ่งของจีนเอ๊ะแปลกมากไหมครับทำไมมึงต้องมาพักสินค้า ประเทศจีนจะส่งไปอีกมณฑลนั้นก็ส่งจากประเทศจีนมันแปลกดีนะต้องมาพักสินค้าที่ประเทศไทยนะฮะ เป็นแนวความคิดที่อุตริและระยำสุนัขที่สุดนะครับ บางโกดังขออนุญาตจัดตั้งเป็นโรงงานผลิตอลูมิเนียม ระบายความร้อนทีวี บางโรงงานฉีดพลาสติกขึ้นรูป บางโรงงานบดย่อยและรีดแผ่นยางส่งออกแต่เครื่องจักรวัสดุอลูมิเนียม เม็ดพลาสติกยางนำเข้าจากจีนทำเสร็จแล้วรอส่ง ประเทศจีนหรืออเมริกา หรือส่งให้โรงงานอื่นที่อยู่ในเขตปลอดอากรเช่นกันลักษณะ การประกอบกิจการศูนย์เหรียญ อาจจะเป็นเพราะด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ประเทศไทยส่งออกสูงไม่ไหวนะครับถ้ามันสกปรกโสมมแล้วก็ สร้างปัญหาให้ประเทศไทยไม่ไหวจริงๆ กระทรวงอุตสาหกรรมโดยรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพังจึงสั่งให้จัดการอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญ เพราะถือเป็นโรคร้ายกัดกินระบบเศรษฐกิจอุตสาหกรรมภายในประเทศ ทีมสุดซอยร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมชลบุรีตรวจสอบโรงงานภายในพื้นที่ทั้งหมด4โรงงานมีใบอนุญาตโรงงาน3ใบ3โกดัง ออกเมื่อช่วงปี 2567นะฮะ 2567ก็ขีดเส้นใต้2567พบมีการขยายเครื่องจักรเกินโดยไม่ได้รับอนุญาตจำนวน2โรงงาน โดยไม่ได้รับอนุญาตอีก2โรงงาน เจ้าหน้าที่จึงสั่งให้หยุดและดำเนินคดีตามพรบโรงงาน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วผมถามมันปล่อยมากี่ปีกี่ชาติครับ นี่ทำไมมีรัฐมนตรีกนัดไม่มีหัวหน้าทีมสุดซอยประเทศชาติไม่ชิบหายวายป่วงไปกว่านี้เหรอครับ มันแย่ขออภัยนะฮะพูดภาษาสุโขทัย มันไม่ไหวจริงๆนะฮะ มันไม่ไหวมันแย่มันเลวร้ายนะฮะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่บูรณาการความร่วมมือระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรม กับกระทรวงการคลังและกรมศุลกากรคือเป็นครั้งแรกเลยแสดงว่าแต่ก่อนนี้ ต่างคนต่างทำเอาหัวนาตาไปได้พระมีท่านเอกนัฏ 7-8 เดือนท่านโอเนี่ยถึงมามีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมและกรมศุลกากรครับ ท่านทำอะไรกันอยู่ครับสมัยก่อนเนี่ย เมื่อ8 เดือนที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเมื่อปีก่อนหรือปี67ในขีดเส้นเนี่ย หลังจากนี้จะมีความร่วมมือในการตรวจสอบในพื้นที่อื่นๆฮะหลังจากนี้นะฮะ จะมีการร่วมมือตรวจสอบในพื้นที่อื่นๆครับ ไปดูกี่จังหวัดนี่ไอ้ free trade zone เนี่ยครับผมขับรถผ่านประจำเนี่ยหลายจังหวัดอย่าพูดถึงดีกว่า แต่วันนี้ผมเชื่อมั่น ท่านขิงท่านโอ เชื่อมั่นแม่ทัพใหญ่พลโทอมฤตเชื่อมั่น พี่เลิน ฮะ รองผอ.ฝ่ายทหารสุปการแล้วเดี๋ยวอะไรดีๆมันจะเกิดขึ้นเยอะ หลังจากนี้จะมีความร่วมมือในการตรวจสอบและจะรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอผู้บริหารกระทรวงคือทั้งกระทรวงการคลังและกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ และจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเสนอไปยังกระทรวงที่อาจจะต้องทบทวนมาตรการการกำกับดูแลรวมถึงการ อนุญาต ให้ตั้งโรงงานในพื้นที่ปลอดอากรด้วย ค่ะอันนี้ Facebook คุณโอนะครับทีนี้ผมก็บอกทุกจังหวัด มีผู้ว่าการจังหวัด ทุกจังหวัดมีรองผอ.จังหวัดทั้งฝ่ายพลเรือนฝ่ายทหารนะอันนี้พูดเฉยๆนะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่จะชี้เห็นว่าอ้าวร่วมมือระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงการคลังกรมศุล กระทรวงมหาดไทยต้องร่วมมือด้วยไหมเพราะท่านผู้ว่า ท่านก็คุมอุตสาหกรรมจังหวัดอีกทางหนึ่งเห็นไหมฮะท่านผู้ว่า ท่านเจ้าเมืองท่านพ่อเมืองที่เคารพยิ่งเนี่ย นี่เรื่องอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่า มันน่าอันนี้เกิดที่ไหนนะฮะ เนี่ยดูต้องดู อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีผมก็เชื่อว่า ผู้ว่าชลบุรีต้องให้ความสนใจ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในปราจีนบุรีก็ต้องให้ความสนใจ เห็นไหมฮะอันนี้คือความจริงครับก็ ขอส่งกำลังใจให้ท่าน เอกนัฏขอส่งกำลัง ใจให้ท่านโอธิติพัฒน์โชติชาชัยนันท์ขอส่งกำลังใจให้พรรครวมไทยสร้างชาติ ขอส่งกำลัง ใจให้หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติอาจารย์พีรพันธ์พี่ตุ๋ย นะฮะรองนายกรัฐมนตรีพลังงาน พรรครวมไทยสร้างชาติมีเพชรน้ำดีมากมายมีเยอะนะฮะอย่างพี่สามารถมาลูรีมนี่ผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีนะฮะเพื่อมนตรีเนี่ยแต่ประจำรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์แต่ถ้าประจำ รัฐมนตรีพลังงานก็พลเอกเฟื่องวิทย์เตรียมทหาร22อนุรุทธเทวาส่วนเซเปิลบอร์ดเนี่ยเตรียมทหาร29ทหารม้า ครับมีคนดีๆเยอะที่ผมศึกษาเอามีน้องดาบดวงฤทธิ์นะฮะโอ้โหอีกคนหนึ่งคุณภาพเลยประธานกรรมาธิการอุตสาหกรรม มุ่งสสมุ่งเห็นไหมฮะหนุ่มบ้านโป่งต่อต้านคนโกงทุกรูปแบบเป็นคนกระชากลากไส้ ลากไส้อะไรครับ ลากไส้สังกะสีแคดเมียมนะฮะ แล้วท่านรู้เรื่องนี้ดีครับไปถาม ท่านมุ่งเลยเนี่ย ท่านมุ่งนี่มีชื่อว่าผู้พังทวารบาลนะฮะพังทวารบาล ผมไม่บอกพังทวารบาลยังไงนะฮะ อีกคนที่ผมสนใจ ครับ หลายคนที่ผมสนใจ มากเลยนะคือ เกรียงยศสุดนาภาครับเขาไม่รู้ว่าผมแอบศึกษานะท่านสสเกรียงยศเนี่ย มีความตั้งใจทำงานมีความเคลื่อนไหว ทางการเมืองคือเคลื่อนไหวไปในทางที่อย่างเป็นระบบนะมีเรื่องราวมากมายผมอาจจะ ทำจดหมายให้กำลังใจและส่งสื่อถึงเพราะว่า กรุงเทพก็มีวิกฤตทั้งวิกฤตอะไรสารพัดนะฮะ อย่าลืมว่าในยุคของสังกะสีแคดเมียมก็มีเหตุเกิดแถวบางซื่อในพื้นที่กทมครับ เรื่องราวมากมายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า ความเป็นคนไทยเนี่ยเราจะอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองไม่ได้นะย้อนหลังไป ตั้งแต่ปีเอา30 33เรื่อยมาเรื่อยเลย การเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเกิดปี43 44ก็เปลี่ยนมาเรื่อย เราดูพัฒนาทางการเมืองของประเทศไทยนะฮะ ดูไปเรื่อยจนกระทั่ง 22 พฤษภาคม 57 องคมนตรีลุงตู่ขณะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตำแหน่ง ผู้บัญชาการทหารบกก็ทำปฏิวัติคนเดียว เพราะเป็นผู้บัญชาการทหารบกครับ ท่านถึงทำปฏิวัติคนเดียวแล้วก็ เป็นรัฐาธิปัตย์เป็นนายกรัฐมนตรีจากรัฐาธิปัตย์และมาจากการเลือกตั้งปี 62 เพราะฉะนั้น ทั้งคนดีและคนไม่ดีทั้งนักการเมืองที่ดีและนักการเมืองที่ชั่ว บางคนบางกลุ่ม ก็ได้ประโยชน์จาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับผมพูดตรงๆเลยฮะคุณไม่ต้องไปอ้างคนโน้นคนนี้อะไรละ พวกคุณบางคนบางกลุ่มเนี่ย ได้ประโยชน์จาก พลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้น กรุณาอย่าลืมชื่อนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ขณะนี้ท่านเป็น องคมนตรีนะฮะ สนองงานพระเดชพระคุณถวายความจงรักภักดี สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่คุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อม ตัวกับผมเนี่ยและปวงชนชาวไทยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรื่องราวพฤติกรรมพฤติการที่เราศึกษาการเมืองเป็นอย่างนี้มันมีคนดี ที่ชื่อจันพีชื่อท่านขิงที่ท่านโอเนี่ยออกมาทำงานแบบสุดซอย แต่นายทุน มันก็คือนายทุนนายทุนมันก็คิดถึงทุนนิยมทุนสามานทุนผูกขาด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะฮะ เราเห็นเนี่ยนักมวยเนี่ยพี่สามารถจะเป็นนักมวยนะสามารถมา นักมวยเนี่ยมันออกอาการครับนักมวยเนี่ยมันต้องมีอาการนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของนักการเมืองมันจะมองออกเลยลีลาท่วงท่าไอ้พวกนี้อีอะจะออกอาการครับ เราก็แผ่เมตตาให้สิงสาราสัตว์ในคราบนักการเมืองฮะอย่าไปคิดอะไรมาก แต่ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและ สืบสานรักษาต่อเราทำยังไงครับ ต้องทำให้พรรค รวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคของคนไทยทั้งประเทศทำยังไงอะ สมัครเป็นสมาชิกไปที่ซอยอารีนะฮะ บริจาค ครับ เราก็ต้องช่วยกันให้เป็นพรรคของประชาชน วันนี้ทำยังไงจะให้ ท่านพีรพันธ์ให้ท่านสุดซอยท่านขิง ท่านโอเนี่ย ทำงานเพื่อประชาชนอย่างนี้นะฮะผมไม่เคยเห็นนะฮะเพราะว่าไอ้เรื่องบูรณาการนี่ครั้งแรก ระหว่างกรมศุลกากรกับหัวหน้าสุดซอยกับทีมสุดซอย โอ้โหแล้วประเทศไทยตั้งมาเท่าไหร่กระทรวงอุตสาหกรรมตั้งมาเท่าไหร่ กรมศุลกากรตั้งมาเท่าไหร่แล้วมันชิปไปเท่าไหร่แล้วครับไอ้มันชิปไปไอ้พวกนี้ มันแปลกไหมฮะอ้างเหตุเพื่อจะต้องจากมณฑลหนึ่งไปทนหนึ่งต้องมาไว้ประเทศไทย ผมไม่รู้นะฮะว่า ท่านสบายดีไหมพวกอธิบดีต่างๆที่เกี่ยวข้องผมไหนก็ไม่รู้แต่อ่านนะจากในเฟซบุ๊กของท่านโอแล้วกัน วันนี้คนไทยต้องตั้งหลักครับ เมื่อพรรคการเมืองชั่วๆบางคนหวังแต่จะหาเงินกอบโกยบางคนก็ ผมพูดตรงๆนะคราวที่แล้วคราวก่อนนู้นก็อ้าง องคมนตรีลุงตู่รักลุงตู่อย่างนั้นอย่างนี้ไอ้ห่าเพื่อให้มึงได้ตำแหน่งให้เป็นสส ไอ้คนชั่วมันเกิดในรอบ10 ปีที่กี่คนไปดูเอาฮะคนดีก็เยอะแต่คนชั่วเกิดหลายคนบางคนผมไม่พูดถึงนะฮะ ผมอยู่สมุทรปราการผมทำการค้าในชลบุรีครับ ผมไม่รู้จักนักการเมืองฮะแต่ผมมีเพื่อนเป็นคนไทยคนดีคนที่รักชาติศาสน์กษัตริย์คนที่มีใจเป็นธรรม และสนับสนุนให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองสืบสานรักษาต่อยอดครับ คนไทย คนรักลุงตู่คนรักประชาธิปไตย เขียนใส่มือไว้ไอ้นักคนเมืองคนไหนมันเป็นพันสันไหนสันดานเป็นอย่างไรนะ วันนี้เนี่ย ผมเนี่ย พบปะกับพี่น้อง เมื่อตอนเช้านะฮะ เราก็เล่าสู่กันฟังว่าถึงเวลาที่เราต้องลุกขึ้นมาให้กำลังใจคนดี นะให้กำลังใจพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้กำลังใจท่านโอนะฮะให้กำลังใจพี่สามารถมรุเรียมเนี่ยเป็นนักมวยเพราะนั้นพี่เขาจะรู้ท่วงท่าอาการนักมวย นะฮะนักมวยกับนักการเมืองเหมือนกันครับออกอาการออกลีลาออกช่วงท่านะฮะแต่ เหนือสิ่งอื่นใด ประเทศไทยเราพระมหากษัตริย์ เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้าน สร้างเมืองไม่ใช่นัก การเมืองสามานโสมมบางกลุ่มบางหมู่บางเหล่าบางขายตัวเดี๋ยวถึงพาหอกแต่กูย้ายพรรคไปช่วงนี้ไอ้นี่ให้เงินกูมากกว่าเงินเทาเงินดำเงินสกปรก เงินสามาน ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เอาเงินดีเงินของเรานี่แหละแล้วเราก็บอกต่อนะฮะวันนี้เรามีเครื่องมือมีอุปกรณ์ มีสื่อโซเชียลในมือเห็นไหมครับ วันนี้มัน พัฒนาไปอย่างนี้นะฮะเงินหมื่นที่แจกมาก็ซื้อมือถือกันเยอะตามรายงานนะฮะเดี๋ยวนี้ก็งด ชะลอไปเฟส 3นี่ชะลอไป แต่วันนี้เราจะชะลอเราจะลดละเลิก ทุนเทาจีนเทาขยะพิษขยะอิเล็กทรอนิกส์สินค้าที่ไม่มาตรฐานทำลายไทยมาเป็นชาติ เป็นกี่สิบปีแล้วนะ ครับก็ไม่เป็นไรฮะเบาๆไปก่อนมันเกิดมาเป็นไทยเนี่ยก็ทน วันนี้ไทยทนสู้กับไทยเทาสู้กับจีนเทาสู้กับขุนนางกันฉิงนักการเมืองชั่วช้าบางกลุ่มท่านนักการเมืองมีทั้งดีและไม่ดีนะครับ แต่นักการเมืองชั่วช้าสามานเนี่ย เขียนใส่หนังหมาไว้นะ ใส่หนังหมาไว้บางคนคุยกับผมในไลน์เมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้วก่อนเลือกตั้งปี 62ผมจำหน้าไอ้พวกนี้ไว้ ก่อนเลือกตั้งปี 6ผมก็จำสันดานไอ้พวกนี้ไว้ครับ ไม่เป็นไรครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนบ้านนอกนะเอกคนทำขอบคุณครับสวัสดีครับ
รัฐมนตรีครับมันมีกระแสข่าวออกมาว่าเหล็กมันมีที่ไม่ได้มาตรฐานถึงขั้นใช้คำว่าเหล็กปลอมเลย ตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างครับ
ผม ยังไม่อยากใช้โอกาสนี้ในการไป มีอคติกับการตรวจสอบหรือพูดไปล่วงหน้าก่อนที่จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ แต่ผมก็เห็นความผิดปกติบางส่วนนะครับเมื่อกี้ผมเห็นละผมเข้าไปในพื้นที่ด้วยตัวเองไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปเก็บตัวอย่างมา แล้วผมก็เห็นละว่าขนาดเหล็กเป็นยังไงผมเห็นว่าเหล็กมาจาก ผู้ผลิตรายไหนนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่ายังไม่เหมาะสมที่จะเปิดเผยแต่ว่า ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนก็หาได้ครับลองไปดูแหม อาคารถล่มแบบนี้มีที่เดียวในกรุงเทพมหานครนะครับผมเองพร้อมกับสาธารณชนผมว่าทุกคนก็ตั้งข้อสงสัยได้ว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไรแต่ว่าเรายังไม่ตัดสาเหตุไหนนะครับอาจจะมาจากปัจจัยเรื่องของการออกแบบไหมจากเรื่องของการก่อสร้างไหมที่ตัวเหล็กเนี่ยอาจจะเขียนว่าขนาดเท่าไหร่แต่เราก็ต้องไปตรวจสอบขนาดก่อนว่าตรงตามสเปคหรือเปล่าหลังจากตรวจขนาดเสร็จเราก็ต้องเอาเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของแลบ นะครับว่าไอ้แรงทนเนี่ยมันได้ตามมาตรฐานที่เรากำหนดไว้หรือไม่ถ้าไม่มั่นใจไม่พอใจในมาตรฐานที่ออกรับรองโดยหน่วยงานของประเทศไทย
ครับ
ก็ไปขายของที่อื่น
ก็คือว่าถ้าสุ่มมาแล้วแม้แต่เส้นเดียวมันตกไอ้ทั้งล็อตมันใช้ไม่ได้
ถูกต้องครับ เจอชิ้นเดียวตกนี่อายัดทั้งล็อตเลยครับแล้วผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นเนี่ยผลิตต่อก็ไม่ได้เอาออกไปจำหน่ายก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ชิ้นเดียวตกนี่ก็เป็นเรื่องนะครับ
เออ
แล้วทีนี้จะให้ตกกี่ชิ้นจะให้ตกกี่ครั้งครับถ้าอย่างนี้ก็ตรวจไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุ่มไปหมดเพราะในรายการผลิตมันอย่างนี้ครับพี่
อ่า ครับ
ปัญหาเนี่ยปัญหาหนึ่งของรายการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานบางทีไม่ใช่ว่าผลิตของทุกตัวออกมาไม่ได้มาตรฐาน แต่มาตรฐานมันไม่เที่ยง คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ผลิตมา100 ชิ้น
มันไม่ได้นะถูกไหมมันต้องมาตรฐานมันต้อง
มันจะได้ไงมาตรฐานคือหมายถึงว่าผลิตออกมา100ชิ้นเนี่ยต้องได้มาตรฐานทั้ง100ชิ้นไม่ใช่ว่าได้มาตรฐาน90ชิ้นแล้วไปตก10ชิ้นแล้วไอ้10ชิ้นนั้นไปอยู่ในบ้านใคร
100% เออ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หลักจะตรวจไปเรื่อยๆหรือจะเปลี่ยนสถานที่ตรวจหรือจะขอครั้งที่3ครั้งที่4เนี่ยผมไม่ให้
อ่า
ตกแล้วคือตกเลยถ้าไม่มั่นใจไม่พอใจในมาตรฐานที่ออกรับรองโดยหน่วยงานของประเทศไทย
ครับ
ก็ไปขายของที่อื่น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ